ไม่ได้แอมกูหรอก กูยิงมึงนะ ถ้ามึงยังหยุดแบบเนี้ย
เงียบปากไปเถอะอีตุ๊ดควยถอกอีดอก
I pick all my thoughts to believe too sexy. Third line all my thoughts all gets bad naughty. I'm out นี่นะคะเฮ้ยเหนื่อย
ไอสัตว์มึงดูไว้ไอ้เจ็ดแม่ ก็มาดิครับ
เงียบปากไปเถอะอีตุ๊ดควยถอกอีดอก
ไอสัตว์มึงดูไว้ไอ้เจ็ดแม่ ก็มาดิครับ เดี๋ยวกูตบปากแตก หนึ่งหนึ่งไม่โดดใส่เดี่ยวได้หมด อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด หงุดหงิดจากติดถ้ำอะครับ
I pick all my thoughts to believe too sexy. Third line all my thoughts all gets bad naughty. I'm out นี่นะคะเฮ้ยเหนื่อย
เงียบปากไปเถอะอีตุ๊ดควยถอกอีดอก
ไอสัตว์มึงดูไว้ไอ้เจ็ดแม่ ก็มาดิครับ กูตบปากแตก มึงหนึ่งไม่โดดใส่เดี่ยวได้หมด อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด หงุดหงิดจากติดถ้ำอะครับ
ค่ะมากินลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นร้านปากหมาค่ะ กินแล้วไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้ง คนกินตายคนขายติดคุกค่ะ
เงียบปากไปเถอะอีตุ๊ดควยถอกอีดอก
ไอสัตว์มึงดูไว้ไอ้เจ็ดแม่ ก็มาดิครับ กูตบปากแตก มึงหนึ่งไม่โดดใส่เดี่ยวได้หมด อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด หงุดหงิดจากติดถ้ำอะครับ กูอันดับหนึ่งอะเข้าใจไหม พ่อง ไอสัตว์กูตบปากแตก
ไอสัตว์มึงดูไว้เย็ดแม่ มึงดูกู ดูฟันกูนี่มาดิครับ เดี๋ยวกูตบปากแตก มือหนึ่งไม่อะไรนะใส่เดี่ยวได้หมด อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดมา นุ่นยังเด็กๆท่ามาครับ เป็นที่อะไรเนี่ย มดกันไข่ กูอันดับหนึ่งครับเข้าใจไหม
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
I pick all my thoughts to believe too sexy. Third line all my thoughts all gets better naughty. I'm out นี่นะคะเฮ้ยเหนื่อย
ไม่ได้แอมกูหรอกนะ กูยิงมึงนะถ้ามึงยังหยุดแบบเนี้ย
เงียบปากไปเถอะอีตุ๊ดควยถอกอีดอก
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
ค่ะมากินลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นร้านปากหมาค่ะ กินแล้วไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้ง คนกินตายคนขายติดคุกค่ะ
เงียบปากไปเถอะอีตุ๊ดควยถอกอีดอก